กล่องรีแมพ กับกล่องเดิม นะครับ รถเดิม รีแมพกล่องนะครับมัน มันจะเพิ่มขึ้นเยอะจริงหรือไม่นะครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้ารถเดิมๆจริงๆนะครับ ง่ายๆเหมือนรถคันนี้ ครับรถคันนี้คือ ท่อท่อเดิมอะไรเดิมสเตอร์ทุกอย่างเดิมหมด ทุกอย่างเดิมหมดนะครับฉะนั้น ถามว่าความเร็วมันจะเพิ่มเยอะขึ้นไหมครับบอกตรงๆว่าเพิ่มแค่ นิดหน่อยนะครับแต่ อารมณ์การขับขี่นะครับ การ การวิ่งศูนย์ถึงร้อย มันจะได้อารมณ์มากกว่ามันจะขึ้นไปรุนแรงกว่านะครับแต่หน้าไมล์มันไม่ได้ทำให้เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบ สามสิบนะครับ บอกไว้ณที่นี้นะครับหลายๆคนบอกว่าเอรีแมพแล้วเพิ่มรถเดิมๆเพิ่มไปยี่สิบ สามสิบ ผมบอกว่าถ้าเดิมจริงๆนะครับเหมือนคันนี้ผมว่ามัน ทำได้ยากนะครับแต่ถ้าเพิ่มสักห้าอะไรประมาณนี้นะครับ สักสิบนะครับ ก็พอเป็นไปได้แต่อารมณ์การขี่บอกแล้วว่า มัน จะรู้สึกดีกว่านะครับ ครับรู้สึกดีกว่า ฉะนั้นมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับกล่องเดิมอ่าไม่ใช่กล่องรีแมพ กับกล่องเดิม นะครับ บางคนบอกว่ากล่องเดิม แรงกว่านะครับอันนั้นถูกต้องนะครับถูกต้องทำไมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปใส่ไม่ตรงจุด ใส่น้ำมันไม่ตรงจุดไม่ตรงกับ ที พี เอส ที่ใช้ใส่องศาไฟไม่ตรงกับรอบเครื่อง ที่มันต้องใช้นะครับอันนั้นบอกเลยว่ากล่องเดิมแรงกว่า นะครับไม่ต้องมาเถียงกันนะครับแต่ถ้าเราใส่ตรงจุดใส่ ถูกที่ถูกทางนะครับบอกเลยว่ากล่อง รีแมพมันต้องแรงกว่าแน่นอนนะครับ ฉะนั้น ปัญหาคือคุณใส่ไม่ตรง นะครับใส่ไม่ตรงใส่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่นอย่างเช่นองศาไฟ ตรงนี้ตรงไหนควรจะแก่ตรงไหนควรจะอ่อนนะครับเราต้องรู้แล้วตำแหน่ง ที พี เอส เท่าไหร่ที่เราต้องใส่นะครับรอบเครื่องเท่าไหร่อ่านะครับตรงนั้นมากกว่านะครับเราก็ บอกเลยว่าให้ ให้ไปดูตรงนั้นนะครับแต่ถ้าใส่ไม่ถูก กล่องเดิมแรงกว่าผมเชื่อนะครับว่าแรงกว่าจริงๆนะครับ เพราะช่วงแรกๆที่ผมใส่ไม่ตรงใส่ไม่ถูกนะครับ กล่องเดิมมันมาดีกว่านะครับ ฉะนั้นเมื่อเราหาเจอแล้ว ยังไงรีแมพก็ ดีกว่านะครับอันนี้เราไม่พูดถึงกล่อง stand นะครับกล่อง stand อันนู้นมันจูนแบบ real time มันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนู้นมันก็ พูดง่ายว่ามันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับอันนี้เราพูดถึงรีแมพกับกล่องเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเรียนเทคนิคตรงนี้นะครับเราเจอกัน หนึ่งสิงหานะครับทักแชทมาลงเรียนไว้ก่อนได้เลยนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับรถเดิมๆ ครับคันนี้ก็เป็นตัวเจ้าร้อย สิบ ไอ แอล อี ดี นะจ๊ะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเปิด นะครับไฟล์ ori มันมาก่อนนะครับจากโปรแกรม Tune Pro นะครับ ก็โปรแกรม Tune Pro ผมก็ที่ผมจะสอนนี่ก็สอนโปรแกรม Tune Pro นะครับ เพราะว่าอ่า Windows มันก็ยุ่งยากไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจบงานง่ายใช้ Tune Pro ก่อนนะครับ ก็เข้ามา Open Bin ก็เข้าไปหานะครับว่าตัวนี้มัน ผมก็ทำไว้แล้วนะครับ อ่า ครับร้อยสิบ ไอ กับ Super Cub นะครับ แอล อี ดี นะครับมันก็จะใช้เหมือนกันสลับเกม กดปั้งนะครับ ครับ นี่เราก็เปิดไฟล์ ori นะครับอันนู้นไฟล์ที่ว่าไล่รถอยู่นะครับ กดปั๊บแล้วกด Open ทีนี้เราก็จะมาเลือก เอ็กซ์ ดี เอฟ นะครับ Secret เอ็กซ์ ดี เอฟ อ่าแล้วก็มีเก็บไว้แล้ว เอ็กซ์ ดี เอฟ รวมนะครับ Super Cub แอล อี ดี Super Cub กับ ร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี มันก็ตัวเดียวกันนะครับ อ่ามันขึ้นมาแล้ว ทำไมผมเปิดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราจำได้แล้วนะครับทีนี้มันจะได้เห็นตารางเต็มหน้านะครับ อันนั้นเป็นหน้าน้ำมันอันนี้เป็น หน้าไฟนะครับ นะครับถ้าดูจากนะครับ สาม ดี นะครับกราฟไฟเห็นไหม มันจะหล่นไปเยอะนะครับช่วงนี้ ฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงอะไรนะครับต้องคำนึงถึงเรื่อง อ่า องศาไฟด้วยนะครับ ถามว่าอันนี้เขาทำมามันก็ตึง ดีอยู่แล้วฉะนั้นถ้ารถเป็นรถเดิมๆเลยไม่ใส่แคมใส่อะไร ย่านของเขาเรียกว่า ครับ อ่าเขาเรียกว่าไอแรงม้าสูงสุดมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นมันเลยไม่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองปรับดูกันก่อนนะครับ ในเมื่อเราปรับใน หน้าโปรแกรมจูนโปรเสร็จแล้วนะครับปรับค่าไฟแต่อันนี้ หน้าไฟผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับปรับหน้าน้ำมันแล้วก็เพิ่มรอบไปนิดหน่อยก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบใส่ไปทีละหลายอย่างเดี๋ยว มันจะไม่รู้ว่า มันดีหรือมันไม่ดีจากตรงไหนนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการอัดก็เหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็เข้ามาที่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับโปรแกรมจูน อันนี้มันหกสิบสี่ ก็ไว้เข้าไปหานะครับเมื่อกี้ อ่าอันไหนนะครับ เราต้องไปหาไฟล์เมื่อกี้นะครับก็เป็น อ่าอยู่นี่ ทีนี้มันจะบอกให้เปิดนะครับสวิตช์กุญแจ ครับพอเปิดสวิตช์กุญแจ เราก็รอนะครับรอให้มันอัดไฟล์ให้เสร็จ นะครับรอให้อัดไฟล์ให้เสร็จ นะครับมันอัดไฟล์เสร็จแล้วทีนี้มันจะขึ้นนะครับ ขึ้น off นะครับให้ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เราก็ทำการปิด เราก็ถอดนะครับ เราก็ลอง มาติดเครื่องกันดูนะครับ ว่าจะหลับหรือไม่ <laughs> เอาไม่ใช่สตาร์ทมือแล้ว ขออภัยครับคิดว่าเป็นสตาร์ทมือ ฉะนั้นบอกเลยว่าไม่ว่ารถอะไรนะครับเวลาเราติดเครื่อง น้องๆชอบพอติดเครื่องเสร็จแล้วก็ชอบเร่งเลยนะครับ บอกเลยว่ามัน ไม่สมควรนะครับถ้าเครื่องเย็นๆอยู่บางทีน้ำมันคงน้ำมันเครื่องมันอยู่ที่แคร้งอยู่ข้างล่างเราสมควรที่จะ ติดเครื่องและเดินเบาไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันวิ่ง วิ่งขึ้นหัววิ่งวิ่งให้ให้มันทั่วเครื่องก่อนนะครับ เราถึงจะเร่งนะครับมันจะดีกว่านะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถหัวฉีดนะครับ เราก็ต้องรอให้มันเกิน หกสิบองศา นะครับเพราะว่าเกินหกสิบองศาตัวโช้ค เราก็เรียกเป็นว่าโช้คไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วตัวกล่องมันจับว่าถ้าเกินหกสิบองศามันก็จะไม่ไม่ต้องชดเชยแล้วนะครับฉะนั้นเราก็อย่าลืมนะครับให้ได้ หกสิบองศาก่อนนะครับ ครับมาดูใกล้ๆนะครับการเลือกใช้ ล็อกเกอร์ smart garage นะครับเสียบเข้าไปแล้ว ทีนี้มันวินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับเราก็กดโอเค Honda โอเค อันนี้เป็น step สี่ step ห้าแล้วนะครับเราก็กดมา โอเค ไหนๆก็เข้ามาแล้วเราก็ไปดูนะครับความผิด ดูรหัสผิดปกติสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีไรนะครับหรือว่าภาษาใต้ว่าไม่มีไร อ่าโอเค ขึ้นกลับมาแล้วก็ดูพารามิเตอร์นะครับ ครับอันนี้เดินเบาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด อันนี้เร่งได้แล้วนะครับอุณหภูมิมันขึ้นไปหกสิบกว่าแล้วนะครับหกสิบกว่าแล้ว นี่นี่เราจะมาเร่งดูรอบเครื่องที่เปิดไปนะครับอันนี้เป็นโหมดศูนย์อันนี้ค่า แอล ที เอฟ แสดงว่าค่าชดเชยระยะยาวนะครับคือกล่องมันจะจำไว้นะครับ จำไว้นะครับ แล้วก็ กดออกมานะครับแล้วก็ลบออกเสียนะครับในเมื่อเรารีแมพใหม่ เพราะว่าความจำระยะยาวเวลามัน ใช้ไปนานๆมันก็กล่องมันจะจำนะครับว่าต้องเพิ่มน้ำมันให้นะครับ กลับมาดูใหม่อีกทีนึง อ่านะครับเราก็ได้ลบไปแล้วนะครับค่า แอล ที เอฟ เหลือ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด อันนี้คือปกตินะครับอยู่โหมดหนึ่ง เดินเบาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์เจ็ดสิบห้านะครับ อ่า เวลาในการฉีดก็คือ time ฉีดนะครับ time ฉีดอยู่ที่ ครับอ่า สองจุดแปด ก็เผาไม่สมบูรณ์นะครับ สองจุดแปด แล้วก็องศาจุดระเบิด แบตเตอรี่อัตราส่วนผสมนะครับอันนี้อันนี้ S เอส ที เอฟ คือ short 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 term ก็คือความจำระยะสั้นนะครับก็อันนี้มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ความจำระยะสั้นคือเราขี่ไปมันก็ปรับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ลองมาเร่งรอบดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ ฉะนั้นเราเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีการปรับ องศาไฟเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เราแค่น้ำมันแล้วก็การอัดไฟอะไรไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วว่าเมื่อกี้มัน ได้ผมปรับไว้ หมื่นสามร้อย รอบนะครับทำไมถึง หมื่นสามร้อย รอบ เพราะว่ารถเดิมๆมันทำสปริงมาไม่แข็งมากเกินไปนะครับฉะนั้นรอบเครื่องกับสปริงวาล์ว ต้องให้พอดีกันนะครับรถมันถึงจะเดินดีนะครับแข็งเกินไป มันด้านนิ่มเกินไปมันร้องนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจากช่างภูธรสอนทำรถ